ไปนครนายกก็ต้องแวะเช็คอินที่นี่ใช่ปะล่ะสิ่งที่ผมเตรียมไปนะครับก็จะมีเครื่องมือนะครับผมแล้วก็พวกแบตกล้องเนาะก็จะเอาคันนี้ไปเลยก็เรียกว่ารถเดิม อย่างแรกก็จะไปเติมน้ำมันก่อนนะครับอันนี้จะเป็น one day trip นะครับไปเช้าเย็นกลับเนาะระยะทางไปกลับเนี่ยก็จะประมาณ 220 โลประมาณนี้คือยังไม่รวมหลงนะหลังจากเดินทางมาพักหนึ่งนะครับผมก็ตัดสินใจเติมน้ำมันถังที่2นะครับและแน่นอนครับเติมก๊อกสำรองไปด้วยไปไหนเราก็อุ่นใจอะคือแบบมีน้ำมันนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่นครนายกรอบนี้ไฟไม่ไหม้แน่นอนผมมาเนี่ยคือเรียกว่าไม่มีฝนนะครับผมท้องฟ้านี่แจ่มใสมากคือวิวข้างทางยังสวยอ่ะและนี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ผมมาตรงเขื่อนนะครับก็เอาจริงๆผมมานครนายกบ่อยนะก็ออกทริปค่อนข้างบ่อยแต่ก็ไม่ได้แบบมาตรงเขื่อนนะก็เลยแบบหลงอยู่พักหนึ่งก็ในที่สุดก็หาทางเข้าเจอช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคนนะครับก็หน้าฝนนะก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาเล่นน้ำตกหรอกเพราะว่าแบบน้ำมันไหลเชี่ยวไม่มีเลยดีกว่าจริงๆผมมีโปรเจกต์
อันนี้ นะ ทีนี้ วันที่ผม ช่วง และ
touring อยู่แล้วแต่ก็ไม่ใช่คันนี้นะแต่บอกเลยว่าขี่รถเดิมมาเที่ยวนี่คือแบบมันก็ดีความที่มันไม่มีคนนะคือแบบร้านข้างทางมันจะปิดหมดเลยเว้ยอย่างกับผมเหมาจังหวัดนี้มาขับคนเดียวเหลือจริงๆควรจะเหมา
และด้วย
ID ด้วยลืมบอกผมไม่ได้มาคนเดียวนะคือผมพาแฟนมาเที่ยวแวะพักผมก็ขับรถต่อแล้วก็หาอะไรกินจากนั้นก็เลยกลับบ้านเลยบ้านปลอดภัยนะครับประมาณ250โลรวมหลงแม้ว่าจะไม่ได้เล่นน้ำแต่ผมก็มีความสุขนะผมก็เข้าใจแล้วล่ะว่าทำไม
ลืม หลังจาก ก็กลับ ถึงแม้
touring มันถึงติดใจหรือเอาจริงๆผมควรจะอยู่บ้านขายดีเกมดีวะเนี่ย